อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าโต๊ดกันด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ปสามวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกห้าวันนี้น้าโต๊ดหยิบบอลมาวิเคราะห์กันถึงสามคู่กันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลานเจอกันเวลาตีสามตรงคืนนี้ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างสวอนซีพบกับฟูแล่มเจอกันเวลาตีสองสี่สิบห้า ส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับปีเตอร์โบโรเจอกันเวลาตีสองสี่สิบห้าก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอลสามคู่นี้น้าโต๊ดขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้ก่อนเลยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนี้ระหว่างเป็นคู่ระหว่างสสสเปอร์แหมลิ้นจะติดอีกแล้วนะครับ กากราบขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิดพลาด คู่แรกเป็นคู่ระหว่างสเปอร์พบกับเอเวอร์ตันน้าโต๊ดให้อยู่ต่อสเปอร์ไปที่ราคาหนึ่งลูกผลสกอร์จบลงสเปอร์ยิงไปถึงห้าประตูต่อศูนย์กันเลยนะครับตะข่ายแทบขาดยิงกันเลย ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์น้าโต๊ดก็ให้อยู่ น้าโต๊ดก็ให้อยู่รองไปทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่ราคาปปผลสกอร์จบลงนอตติงนอตติงแฮมยิงไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับเลบาเต้น้าโต๊ดก็ให้อยู่ต่อแอตเลติกบิลเบาไปที่ราคาหนึ่งลูกผลสกอร์จบลงยิงไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็กินไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่ วี ไอ พี ของน้าโต๊ดก็ ที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ก็ยกไปนะครับน้าโต๊ดให้อยู่รอง เอฟ ซี อูฟานะครับ ลองไปที่สองลูกก็ยกไปนะครับยิงไปสองประตูต่อศูนย์ ถ้าท่านไหนอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรืออยากได้อยากได้บอล วี ไอ พี แบบนี้ ให้แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังวิเคราะห์น้าโต๊ดวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลาน ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันไปแค่สามนัดเองนะครับ ก็ลิเวอร์พูลเอาชนะไปถึงสามเกมรวดเลยนะครับกับกับฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีม เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของลิเวอร์พูลกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลแม่ ก็อย่างที่ทราบๆกันอยู่ก็ชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลย เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลกันนะครับก็อีกเช่นเคยก็ชนะถึงห้าเกมยังไม่แพ้ใครเลยกับการเปิดบ้านต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลย ฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทีมเยือนกันเลยฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทีมเยือนชนะหนึ่งเสมอสี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับกับฟอร์มกับฟอร์มทั้งเหย้าทั้งเยือนแล้วนะต๊ดคิดว่าลิเวอร์พูลเอาอยู่กับราคาต่อมาแค่หนึ่งลูก ก็เลือกจิ้มไปเลยนะครับต่อลิเวอร์พูลหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์อีกหนึ่งคู่กันเลยนะครับอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างสวอนซีพบกับฟูแล่มฟอร์มการเจอกันในห้า ในสิบนัดที่ผ่านมาสวอนซีชนะไปห้าเกมแพ้ไป ห้าเกมนะครับแพ้ให้ฟูแล่มไปถึงห้าเกมเช่นกัน คนละครึ่งกันไปเลยครับชนะครึ่งแพ้ครึ่งหนึ่งแต่เราไปดูฟอร์มโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างสวอนซีกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมในบ้านกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของสวอนซีในห้านัดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดที่สวอนซีเปิดบ้านต้อนรับโควันที่ก็เอาชนะไปถึงสามประตูต่อหนึ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นของทีมเยือนในห้านัดที่ผ่านมา ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของฟูแล่มกันเลยฟอร์มการเล่นของนอกบ้านของฟูแล่ม ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านละกันกับราคาที่เปิดออกมาให้ ต่อครึ่งลูก น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้คู่นี้ก็กดจิ้มไปเลยนะครับลองสวอนซี นะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์อีกหนึ่งคู่กันเลย อีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่าง บอร์นมัธ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งนะครับนะต้นลืมเปิดหน้าการเจอกันอ่ะเดี๋ยวเป็นคู่สุดท้ายนี่เป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับปีเตอร์โบโลฟอร์มการเจอกันในหกนัดที่ผ่านมาบอร์นมัธชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองเกมนะครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเปตันไปที่สองประตูต่อหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของบอร์นมัธกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมา ชนะสามแพ้สองเกมนะครับฟอร์มการเล่น ในบ้านของบอร์นมัธในนัดล่าสุดก็เอาชนะสโต๊กซิตี้ไปถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลย ฝั่งทีมเยือนเป็น ปีเตอร์โบโลฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึงห้าเกมติดเลยนะครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์สามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของปีเตอร์โบโลกันเลยฟอร์มการเล่นนอกบ้านของปีเตอร์โบโลในห้านัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลย เสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่เกมติดเลยนะครับ การเล่นนอกบ้านก็ได้ไปเยือนในนัดล่าสุดได้ไปเยือนทางฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็แพ้ให้ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปสามประตูต่อศูนย์กันเลยนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางไปทางเจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดคิดว่าเจ้าบ้านเอาอยู่แน่กับราคาที่เปิดมาให้แค่ลูกควบลูกครึ่งเองนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดคิดว่าฟอร์มทางทีมเจ้าบ้าน เอาอยู่แน่นอนกับฟอร์มการเล่นทั้งเจ้าและเยือนของทั้งทีมของทั้งสองทีมนะครับ น้าโต๊ดคิดว่าทีมเยือนน่าจะเอารับมือทีมเจ้าบ้านไม่ไหวแน่นอน สุดท้ายนี้ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้คู่ วี ไอ พี นอกเหนือจาก สาม คู่นี้แล้ว ให้แอดไลน์มาหาน้าโต๊ดที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆ รวยๆ โชคดีกันทุกท่าน สวัสดีครับ